โอเค โอ้โห มีต้องมีแห้งฮะ เสียงเลอฮะ แล้วก็ crucifix ครับ Hunting Ghost
ไปครับถ่ายรูปเหมือนเดิม
ก็
ถ้าถ้าผีไม่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเลยให้อะ
หนีไปเลยแต่อย่าเลยเลยครับขอร้องครับ
เด็กเลอด้วยนะ
เดี๋ยวเลยให้
ยอด สุดยอด
เอางั้นเลยเหรอครับอ้าว
อ้าวไปไหนกันแล้ว
ไปครับ
อ้าว
ขึ้นตามครับ
เออเลย
ไม่มี
เอ้ยตรงอย่างสิบเอ็ดตรงบันไดสิบเอ็ด
อ่ะเยอะฮะ
เฮ้ยตรงนี้สิบ เอ่อห้องนั่งเล่นสิบ
ขอ ขอให้ ขอให้ดัง
ห้องนั่งเล่นสิบ
อยู่ตรงไหนกันวะ
เมื่อกี้ห้องนั่งเล่น สิบนะ
เดี๋ยวมันจะตกเหลือเก้าก็ได้นะ
นี่ตอนนี้เหลือหกแล้วอ่ะ
เอ้ยหกตรงไหนครับหกตรงห้าตรงไหน
ห้า ตรงนี้ค่ะ
ห้องนั่งเล่น
ห้องทีวีใช่ไหมฮะโอเคครับ
อ๋อ
ห้องทีวีโอเค
ห้องทีวีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
วางทับสมุดมันเลย
เหลือสี่แล้ว
เปิดช่องคุณลุงมาด้วย
เออ
แล้วก็เอารีโมทมันกลับไป ไม่ต้องให้มันดู เราจะให้มันดูแค่ช่องลุงเท่านั้น motion sensor โอ้ไม่มีด้วย
เฮ้ยไม่ได้แอคมาเหรอ
ไม่มีครับ
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรครับ quest ไม่มีครับ quest ไม่มี
มีแต่
ช่างมันครับ quest ไม่มีครับ motion sensor ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ
โอเค อ๋อหา อี เอ เอฟ อย่างเดียว อี เอ เอฟ มีคนเอาไปขอให้มันดัง
ไม่เป็นไรอ่ะไม่ดัง
ถ้ามันดังไป
มีปีดปีดแล้วนะคะ
คุยแล้ว คุยไวเหลือเกิน
โอเคครับดีแล้ว
ครับเดี๋ยวเอากั้งไปตั้งกั้งไปต้องอีกสักตัว
กลางไปต้องกลางไปต้อง
โอเค นี่ครับเริ่มรู้เรื่องกันแล้ว
เฮ้ย ทำไมรีโมททีวีอยู่นี่
อ่ะสาม สามสาม
เอาไว้นะครับให้มันเปลี่ยนช่องไม่ได้ครับ
ผีเดินผ่าน
ได้ลงแดงไป
สาม
เดี๋ยวอีกทีครับ
สามสาม
อ่าสามสามสามตรงนี้เลย
ดูทีวีนี่หว่า
ใช่ครับมันแสดงว่ามันต้องมาดู
มาดูทีวี
รายการลุงแน่นอน
เอ้ยอ่าอ่าไม้กางเขนอยู่ที่ใครครับวาง
มันเขียนยังไม่ได้เอามาครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่ตรงนั้นไม่มีนะใครถือมา
เดี๋ยวผมถือแท่งยูโดศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยไม้เกณฑ์หายเนี่ยมีคนมีคนถือไปไหม
เดี๋ยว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  ไม่
ไม่
เฮ้ยไม่ได้เอามาเหรอ
ถามจริง
เอ้ยเอ้ยโยนของโยนของโอ้โหกับตาเลย
เดี๋ยวลองลองลองปิดไฟในห้องไหม เดี๋ยวดูโก
อู้ของของกระเด็นกับตาเลยครับเมื่อกี้ ไปกับผมครับ
แสดงว่า ไม้เขตไม่ได้เอามาใช่ไหม
น่าจะ ใช่
โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นก็ผ่านไปเลยเคสนี้
เมื่อกี้มันโยนของทำไมอ้าวอ้าวเตะหนังสือด้วยโอ้โหมันโหดร้ายจริงๆ
เขียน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 
เขียนเขียน
มันเตะหนังสือด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยมีมีรอยเท้า
Demon Demon Yurei Demon Yurei โอ้โห งานยากอีกแล้ว
ไอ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 ตัวนี้มันโจมตีคนเดียวหรือ
มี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 ใครถ่ายหรือยัง
หรืออะไรครับ
เอาเท้า
อะไรนะครับ
หายไปแล้ว
ไอไอผีตัวนี้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดให้ spirit box เนี่ยแหละ เดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปัดรังควาน demon สักหน่อย
เดี๋ยวค่อยใช้นายทุนได้แต่แต่
ควันออก
อ๋อโยนทำไม
everyone โอเคคนเดียวผีตัวนี้ จัดไปฮะ
เยอะดังแล้ว ผมกำลังจะวนมาดูว่ากี่ขีด
สาม
สามขีด ทูบหมดทันที
ภาพ
เดี๋ยวผมขอวนวนไปเอาของมาอีกสักทีหนึ่ง ยู วี กล้อง
อ่าทุกคนทุกคนไปไป ออกนอกห้องนะฮะเดี๋ยวจัดการ
ปิดไฟครับ
น่าเป็นไร
ปิดทีวีปิดไฟ ปิดทุกอย่าง
ต้องปิดทีวีรายการลุงก่อนด้วย
อ่าเปิดไว้เลยฮะให้มันดูลุงแล้วปิดไฟอย่างเดียว
Are you here?
I here too.
everyone everyone ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวอยู่ให้ในห้องนี้
นะจะอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มา everyone
ปิดปิดไฟไหม
จริงครับ
ในกล้องมันดูไม่ออกอะ
อ่า ไม่ใช่ในทุนรอบเนี้ยอยู่ได้
อันนี้ไม่เรียกว่าคนละที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโผล่มันโผล่มันโผล่มัน spawn ตรงไอ้ไอ้นี่เลย โอเคโอเค
สมมติทางไหนครับ
เฮ้ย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  bro เฮ้ย bro talk to me
เขียนหนังสือสองเล่มเลย
เฮ้ย เมื่อกี้ผมผมอยู่คนเดียวมันมันโผล่เลย อ่าตอนนี้ผมจะหา spirit box นะ
โอเคมันอยู่ตรงไหนครับเตาผิงเหรอ
เตาผิงใช่เตาผิงถูกต้องครับ
เตาผิงใช่ไหมโอเค วางแม่งหน้าเตาผิงเลย
spawn เตาผิง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว อ่า ตอนนี้ Ghost Orb มีไหมฮะ มีคนดู
ไม่เห็นมัน
Ghost Ghost Orb ไหม
มันสว่างมองไม่เห็น
โอเคผมจะเอากล้องย้ายมาตั้งไว้ข้างหลังคุณเลยจะได้เห็น
ภาพมันสว่างอ่ะ ต้องเอารีโมทมาปิดทีวีตอนเนี้ย
อืมต้องไปปิดที
ใช่สว่างแน่นอนเพราะฉะนั้นไปปิดรายการคุณลุงปิดได้ไหมโอเค
อ่า อ่าโอเคปิดรายการคุณลุงแล้ว โอเคอ่า
ปิดจากภาคแล้วได้ยังไงกันเนี่ย
อ่า อ่าดู Ghost Orb เลยครับ
อืม
ก็รับหน้าเตาผิงครับไฟส่องเนื้อไฟสาดอยู่ครับตอนนี้ไฟสาดนะไฟสาดครับอย่าสาดไฟครับเปลี่ยนกล้องครับมีกล้องตัวยาวอยู่กล้องหลายมุมครับตั้งแต่มุมโซฟาแล้วก็มุมหลังโซฟาแล้วหน้าโซฟา
ไปเลยไปเลยไปเลย ออกเลยผมหาให้ เอ้ย ล่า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 ชั้นสองใครใครใครอยู่กับผมมาชั้นสองครับ
อ้าวล่าล่า เดมอนนะครับเดมอนนะครับ
หลบเร็วหลบเร็วครับ
อุ้ยวิ่งไล่เร็วครับวิ่งไล่เร็วครับนี่ครับโอเคครับ ghost cam ครับ ghost cam หันหน้าไปทางประตูทีครับมันจะได้เห็นภาพคนเสียชีวิต
เลอใส่ด้วย
เฮ้ยไฟไฟไฟอะไรอ่ะ
มันเป็นไฟข้างนอกอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหเกรียนเกินยังไม่หยุดด้วย
ยังโอ้หนึ่งนาทีอืม
อืมหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
ครับ
ปัดรังควานสักทีไหม
ตอนนี้ quest ในหน้ากระดานเหลือแต่ crucifix ใช่ไหม
ใช่ใช่
ยังครับยังครับกดอีเวนต์
ใช่ไหม
Ghost event
add a member member of your team
โอเค Ghost event เนี่ยต้องมันเราต้องอยู่ด้วยกันหนึ่งถึงสองคนอ่ะ Ghost event อ่ะ
ด้วยกันทั้งหมดเลยโอเคงั้นเราต้องไปกันให้หมด
หนึ่งถึงสองคนก็ได้
เมื่อกี้เสียงหัวใจเต้นแรงมาก
เอ้าล่าอีกแล้ว
อะไรแล้วชั้นสองที่เดิมที่เดิมที่เดิมใครอยู่กับผมอยู่ที่เดิม
คนเดิม
มาแล้วครับตามตูดแล้ว
โอ้ย ทำไมขึ้นมาไวมาก
อยู่ตรงโรงรถครับ
เฮ้ยเห็นกดออฟปะเนี่ยเห็นไหม
ได้เลยครับ
ไม่ไม่แน่ใจ
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
กล้องนี่แหละอยู่ตรง
ตรงนี้
ฮะ
เนี่ยน่าจะเป็นไฟไฟฉายหรือเปล่า
อืมน่าจะเป็นหลอดไฟอืม
หลอดไฟครับหลอดไฟครับนั่นนะครับ
หยุดแล้ว
อืม ตอนนี้ Ghost Orb คือไม่เจอตัว
ไม่มี
เจอครับต้องเป็น spirit box เท่านั้น
ไม่น่า มี
โอเค ไป Spirit Box เนี่ย ตอน นี้
Are you Are you here?
Ghost Ghost Event เจอไหมฮะ ไม่เจอใช่ไหม มันอยู่ด้วยกันเลย มา เนี่ยมัน spawn ตรงเนี้ย
เนี่ย
เฮ้ย ใคร ใครทำเสียงอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ
ไม่ได้ทำ
เฮ้ย น่าจะผ่านแล้วมั้งไอ้เมื่อกี้ผมได้ยินอ่ะ
เอาไปเหรอครับไปเหรอครับ
ออกไปดูคนหนึ่ง ถ้าผ่านก็คือ
อืมไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่าน
อ่าไม่ผ่านมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ไอ้เหี้ยหลอนนี่หว่า
โอ้ยนี่สักหน่อยดีกว่า
เฮ้ย เสียงเดินอีกแล้ว
มาไปกับจานดาวเทียม
เนี่ยมันเดินตรงเนี้ย เนี่ยไอ้สัตว์ล่าแล้ว
เฮ้ย
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมมามาห้องน้ำห้องน้ำชั้นสอง เอาหาย
เอาไม่ล่าเชย อะไรวะเนี่ย
โดนหลอก
โดนหลอกไอ้ผี ไอ้เหี้ยตัวนี้มันใช้ได้ว่ะ
อุ้ยรอยเท้าเพียบเลยรอยเท้าเพียบเลยตายกูเห็นแล้ว เตาผิง เฮ้ยไฟฉายเปิดไม่ติดวะ Are you Are you here? ได้เสียงตีน
Hey bro. Hey bro. Talk to me. Talk to me. Talk to me. Hey bro. Talk to me.
Talk to Talk to me. โอ้
โอ้ยเหี้ย
ย อีออนไอสัตว์เอ้ย
โอ้ย
โอ้มันทำเหี้ยอะไรสัตว์บ้านนี้ที่เขาอยู่ บ้าปะเนี่ย ไอ้สัตว์ Ghost Event น่าจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมออกไปดูก่อน
เรียบร้อยแล้วว่าแม่งมาขนาดนี้แล้ว
เออ
ต้องต้องให้
ต้อง
ยังอีก
กูแล้วล่ะ
ผ่านแล้ว
ยังอีก
ยัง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 ไอ้สัตว์
อย่าอืม
ต้องเอายังไงกับกูเนี่ย
ผมต้องมาเป็นตัวใช่ไหม เอาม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 าด้วยกัน เอาให้ผ่านเอา quest นี้ให้ผ่านถ้า quest นี้ผ่านปุ๊บเรารู้เลยว่าตัวอะไร
อือหือ
เอา
Are you here? Talk Talk to me.
เฮีย
Yeah Yeah.
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อยู่นี่ด้วยพ่อ
โอ้กูไปแล้ว
มันด่าเราเหี้ยด้วยเอ้าเรียบเอ้ยเอ้า
อุ้ยโดนขัง
ไอออกไม่ทัน
วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ
ไอออกไม่เป็นไปไปชั้นสองไปชั้นสองครับตรงห้องน้ำ ใครออกไม่ทันไปชั้นสองห้องน้ำ
ไม่ทัน
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเร็วมากด้วยเร็วมากด้วย ผีคานด้วย
โอ้ อย่าบอกว่ามีเด็กคนเดียวอยู่ในบ้านนะ
ใช่
โอ้โห อะไรเนี่ยไม่ต้อง <laughs> แจ้งคนเดียว
<laughs>
ทุกคนออกทัน
ผีคานด้วย
เฮ้ย
เงียบก่อนก็ได้ครับหลบหลบหลบอยู่ในห้องเงียบก่อนก็ได้มันตามเสียงได้ ไฟปิดไฟเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ว่ามันเริ่มกันแล้ว
เรียบร้อยครับมารอรับแล้วครับทีมงานรอรับ
โอเคครับทีมงานเดี๋ยวส่งทีมงาน
มา
โอเค
เปิดไฟต้อนรับด้วยครับเดี๋ยวครับเร็วๆครับเร็วๆครับ
โอ้ ยกำลังไป
เมื่อกี้มันตอบ <laughs> ตอบเฮียด้วยฮะไปเลยฮะถอยนะฮะ
โดน
โอ้ไฟกับพี่ไฟเล่นอีกด้วยนะ
ขังอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้
โอ้ตอบเฮียนะเฮียเลยนะ
ย ถึงถึงกับต้องปิดไมค์เลยนะ
เฮียเต็มหูเลยครับ
โอเคครับสนุก
จริง
สรุปเป็น Demon ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้เราเจอตั้งแต่
สนุกครับ
Demon ยัน Revenant เลยครับ
ก็มีอันแรกก็ freezing ครับอันที่สอง ghost writing ครับอันที่สาม spirit box ครับ
โอเค
โอ้โห
เกือบ
Demon นะเจอแต่ของแข็งครับวันนี้
เกือบไม่รอด
ผีตอบเป็น demon ครับ โอเค
วันครับ
ดูเลย quest ก็ไม่น่าผ่าน
ไม่น่าเอาแล้ว
พอเหอะ
ถ่ายรูปว่าที่ระลึกครับตีนี้ครับ
แชร์
ตีเดี๋ยวพอตีแตกก็คงจะไม่ได้เลยแล้วนะ Demon นะครับโอ้โหเจอแต่ของแข็งครับ ปวดหัวเลยแล้วเจอแต่ของแข็ง
ปวดเลย
ครับทุกคน ขอตัวไปนอนก่อน
สนุกมากครับคืนนี้สนุกมากครับโอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่ตีไหนก็ไม่รู้นะ
ใช่
โอเคครับทุกคนสนุกมากครับค่ำคืนนี้
โอเค
สนุกมากครับแอดไว้ก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ
แอดยังไงเนี่ย
<laughs> แอดไว้ก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะก็ได้ตีเดิมเล่นกันอีกนะสนุกดีครับสนุกดีครับ
<laughs>
ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ออกดิสยังไงเนี่ย โอเค ออกแล้ว ออกดิสแล้วทุกคน รอบนี้ก็เป็นเป็นการสุ่มตี้เหมือนเดิม อืม